มีอะไรบ้างคะ
ใช่
นะครับผม
ค่ะ
ในส่วนของโปรโมชั่นที่จองเข้ามาเป็นอ่า à la carte บุฟเฟ่ต์นะครับผมในโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีบุฟเฟ่ต์อาหารเช้าสองท่านนะครับอาหารเช้าจะเริ่มหกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะครับที่ห้องอาหารชั้นสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็จะมี Afternoon Tea นะครับสองท่านนะครับเริ่มบ่ายครับผมแล้วก็จะมี Unlimited อ่า Appetite เป็นเมนูอาหารเย็นดินเนอร์นะครับอ่าร้อยยี่สิบนาทีนะครับผมเริ่มที่ประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมที่ห้องอาหารชั้นสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
อ่าในส่วนนี้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับเรามีห้องอาหารกับอ่าสระว่ายน้ำอยู่ชั้นสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เปิดหกโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับผมแล้วก็ rooftop bar นะครับเปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับผมอ่าถ้าต้องการอะไรต้องการเพิ่มเติมนะครับสามารถกดเลขศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เราไปสูงสุดถึงชั้นสิบหกแล้วเราก็เดินต่อขึ้นบันไดไปทาง
เลี้ยวซ้ายครับผมแล้วก็จะไปทาง
ซ้าย ค่ะ
ถึงครับ ครับสามารถใช้กับห้องอาหารและ rooftop bar ได้นะครับผม ครับ คูปองใบนี้คืออ่า cashback นะครับถ้าเมื่อสั่งอาหารครบหนึ่งพันห้าร้อยบาทจะได้รับส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับผม
อืม
อ่ารบกวนโชว์คูปองก่อนออเดอร์อาหารนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ที่ห้องอาหารชั้นสิบ
สิบเจ็ดครับผม
เจ็ด นี่เราใช้เราเที่ยวด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อืม
โอเคครับ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ แต่เราจองมาแล้วเราก็ไม่ต้องใช้คูปองถูกไหม
อ่าเผื่อจะเป็น extra บิลแยก
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวมันถ้ามันเพิ่มเราก็ใช้ตรงนี้เนาะค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ ว้าว ห้องสวยจังเลย มีอะไรบ้างคะ ปู้
ห้องน้ำอยู่นี่แล้ว
ห้องน้ำอยู่นี่ ไหนเมื่อกี้หนูเจอห้องโต๊ะอะไรคะ โต๊ะกินอาหารใช่ไหมคะ
อยู่ข้างหลังสุดเลย
ค่ะ แล้วดูวิวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ปะอันนี้ก็มีหน้าต่างในห้องน้ำด้วย
โอ้
ห้องน้ำ
ไปดูหน้าต่างในห้องน้ำค่ะ
อยู่นี่เลยนะเบอร์
ไห โอ้โห มีอ่างอาบน้ำด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสระว่ายน้ำคนเยอะอิงบุญมาเล่นอ่างอาบน้ำเนาะ โอเคไหม
ใช่ แม่
โอ้ยมีทีวีด้วยค่ะ มีทีวีในห้องน้ำด้วยค่ะ
โอ้โหย อัน และและหนูอ่านไป
มีโต๊ะอยู่นี่
ดูไปได้ด้วย
อ่าไปดูปลา มีไวน์ด้วย
แม่ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูปิดหน้าต่างเลยโอเค
ดูมีตู้เย็น
พ่อค่ะหนูปิดหน้าต่างในห้องน้ำได้หรือยัง
ตู้เย็นใหญ่ ปิดได้เลยค่ะ โอ้ ขอโทษค่ะ มีเมนู มาดูตู้เย็นมีอะไรบ้าง
หนู
อ๋อ เขามีน้ำอัดลมอยู่ค่ะ
ดู ห้ามกินน้ำอัดลม
ทำไมห้ามกินน้ำอัดลมคะ
เดี๋ยวฟันเต็งจะผมและห้ามกินเป๊ปซี่
อ๋อ ในตู้มีอะไรบ้างคะ
อ๋อเสียงบ้า
รองเท้ามี ตู้เซฟใช่ไหมคะ
ใช่ไอ อันนี้คืออะไรเนี่ย เจ พ่อนี่คืออะไรเอ
อันนี้พ่อเขาฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยเปียกๆ เสียงอะไรอ่ะ เหมือนมีเด็กเพลิดเพลินนั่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 นขอแอบดูหน่อยได้ไหม ขอแอบดูหน่อยได้ไหมเจ้ โยยงชือแล้วก็ไป ชื่อ Afternoon Tea ใช่ไหม ไปสระว่ายน้ำ
นี่แบมือมา
หัวฟูใช่ นี่ไง ขึ้นบันไดทางซ้ายขึ้นไปค่ะ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย ชุบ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  ว้าว ดูสระว่ายน้ำ ไปดูชั้นสิบแปดหน่อยค่ะ ตีน้ำเหรอคะ ตีน้ำเหรอคะ นั่นแหละ <laughs> ดูพ่อเขาจิบชารอลูกเขาสิคะ อืม ฟินไหมคะ อ๋อ น่าอร่อย น่ารัก มี มีแค่นี้ใช่ไหมคะ น่ารักอะ อิมูนจะกินอันไหนคะ
กระต่าย
ไว้เดียน ไว้โอ้โห โอ้โห
กั้นหายใจที่จมูก
ค่ะ ระวังน้ำเข้าจะนี้ลูก อ๋อ เก่งจังเลย
ไหวป่ะ
ได้ไหวเหนื่อยพักก่อนนี่ว้าวโหถึงแล้วถึงแล้วอึ๊บมา
อ่า
เฮ้ย โอ้เก่ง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  อ้ายฝนตกทำไมเราไม่รู้ว่าฝนตกอ่ะ เสียใจ
นี่นาทีนี้พ่อ
ที่เป็นบุฟเฟ่จะมีน้ำคือเมนูตามนี้เท่านั้นใช่ไหมคะเป็น เป็นแอลกอฮอล์นะคะค่ะโอเค
โอ้ย แต่หยิบตัง
อ๋ออันนี้คืออะไรไม่รู้
พอแอร์แคม
มาชิตะอันนี้ชื่อมาชิตะสั่งค่ะ ว้าว แบ่งใส่จานไหม ซอสค่ะ ข้าวผัดหน้าตาดีมากโอ้พิซซ่ามีกุ้งหมึกใหญ่มากเลย สีสวยงาม มองที่หน้าจอเมื่อคืนเราปิดไฟได้ไหม ปิดหมดเลย นั่นคือ แล้วก็เป็น วู้ ปิดหมดเลยค่ะ มีแม่เร่งแอร์ด้วย ได้ยินเสียง มันจะนั่งข้างไหนนั่งข้างนอกปะ ข้าวต้ม โอ้ยอิงบุญมีซุปมิโซะด้วยค่ะ
เอาข้าวต้มไหม เราไปนั่งโต๊ะกัน
ว้าว สวยงาม อืม กินข้าว อันนี้เป็นโกโก้ค่ะ
แม่แม่ให้ให้หนูยินสามนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เก่งจังเลย ไปสั่งให้แม่ได้ด้วย